เฮ้ยเฮ้ยมึงตัวอะไรเนี่ย
นะครับวันนี้
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยบีเทพมรณะ
ผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของ
ครับผม
ครับ
เรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
เฉาก๊วยวะไอ้เหี้ยเฉาก๊วยใส่จานไอ้สัส
เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
มา
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีน
เฉาก๊วยชากังราวงำงำ
เดี๋ยวกูเสกเลยว่ะ อ่ะดูนะดูนะดูนะ
ว่าไง
ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับ
ทำเหี้ยอะไร ตำรวจอยู่ข้างหลังเลยแหละ
มาชิมกันได้นะครับ
กูไหวแล้ว
เอ้
อากาศเย็น
ยจึบจึบจึบโอ้
กินได้ไหม
โหยังไงรอไอ้รอด้วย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 
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ย
รอด้วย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 
เออ เออตำรวจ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 
เออไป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  มันจะจับกูมันจะจับกู
เออ
เอ้ยอย่าชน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 อย่ากูโดนจับไอ้เหี้ย30 ปีนี่
แล้วชนแล้วชน
อ้าวอ้าวอ้าวเอากูโดนจับอ๋อไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอยู่บนหลังคาเลยเรียบร้อยแตกไอ้เหี้ยมัน
อ๋อไม่อยู่ข้าง
เปลี่ยนอาชีพยังไงอะ
เออกูลืมไปละทำไงอ่ะมาเออมันต้องไปที่สถานที่ต่างๆหรือเปล่าวะ
อ๋อเจอละ ประชาชนไอ้เหี้ย กูจะเป็นประชาชนตอนนี้กูเป็นประชาชนแล้วก็ใส่ชุดตำรวจ
สถานีตำรวจอยู่ไหนวะลืม
ใครมันเปิดเพลงข้างๆไว้เหี้ยอ๋อกูอยู่ไหนกูรู้ละ
อ่าจะมึงหรือเปล่าวะ
กูตัว อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย ใส่ไปแล้วโอ้ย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 ไฟลุกใครตายวะเนี่ยเหี้ยมาดูดิใครตายไม่รู้เนี่ยมึงดู
เชี่ยเด็กแว้นช่วยอะทรงทรงซ้อยอะ
สมควรตาย ไปขโมยต่อไปขโมยต่ออยู่ตังอยู่ตัง
มามามาอามึงมานี่มึงมานี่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 
ไปไหนไปไหนไปไหน
มามา
มีอะไร
มึงเห็นด้านหลังนี่ไหม
โอ้
What is going on inside their head?
เดินเข้าไปดิ
กดคลิกอ่ะ อ๋อ
จิกเออ
โล่งโล่งโล่ง
อ๋อตกอ่ะตกแบบเลย
อะไรอ่ะไอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะมาดูมาดูมาที่กูมาที่กู
เชีย
โตเกียวเดี๋ยวนี่ไงไอ้เหี้ยไมกี้ตาย ไมกี้ตาย ดอกไม้ฟรีกูเก็บไว้ด้วยไอ้สัตว์กูไม่เอาใส่เลยไอ้เหี้ยมาเอาดอกไม้ไปขายกันด้วย
<laughs>
ขโมยงานศพมาขาย
เอาแม่งเลยเหี้ย
ไมกี้ ไม่นะไมกี้
ไอ้กี้ อ่ะมึงมานี่มึงมานี่
ฮะ
ทำมา
บ้านทรงไทย อ่ะ
เข้ามา
ฟึบชึบโอ้ว้าวเข้าไปเลย
เฮ้ยกอดข้าวกอดข้าวมึงเห็นไหมอ๋อเชียร์ไม่ทัน
อะไหน
ออกไม่ได้นะ
เอา
วิธีออกนะอาตามมา
ชึบ
วิธีออก
เย็ด
มึงเห็นใครไหมมึงเห็นใครไหมเห็นใครตรงนั้นไหม ไอ้สัส
ไหลแม่งไหล
อ๋อ
ไหลกูไล่ กูไล่กูไล่
อะไร
กูไล่
แบบหน้าแข็ง
กูไล่กูไล่อ๋อมันตีได้ด้วยเหรอ
เออเข้าไปดิ
โอ้
โอ้โอ้เอาเอา
โอ้ อันตรายอันตราย
ในบ้านนี่ก็มีผีตัวหนึ่ง
จงไปเป็นสุขเป็นสุขเถิดโอม
ไปละ
ไปออกไปออกไป
เออแล้วไอ้อะไรนะคือถ้ามึง
ประท้วงประท้วง
reset character มันก็จะเกิดในนี้นะเฮียคือเฮียมาก
เหรอ
เออวิธีออกก็ต้อง
อ๋อ
มึงมานี่มึงเห็นนี่ปะมึงเห็นนี่ปะท่อน
นะ
เออเห็นไหมดอนกด E
อ๋อ กดอ่ะ อ๋อ
แล้วมึงก็เดิน
อ๋ออ๋ออ๋อกูอยู่ใต้แมป
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
เดินมา
เยส
เออ
อ่ะไม่เห็นไปไหนเลยอู้มาเกิดไหนเนี่ย
อู้อู้อู้
อู้
จิ้มเลยจิ้มเลย
ไอ้กูเห็นไข่ลิงด้วย กระโปกลิงอะไรห้องน้ำหญิงเหรอ
อะไรวะ
โอ้ห้องน้ำ
โอ้ มึงฟังเสียงดิเฮีย
โอ้โอ้ใครไม่ลาด
ช่วยด้วยไม่มีที่ฉีดตูด
ตัวเหม็นมาก ช่วยด้วยโอ้น้ำไม่ไหลช่วยด้วย ห้องน้ำโรงเรียน
จำลองห้องน้ำของโรงเรียนชัดเจนเลยเว้ย
กากชิบหายเฮีย
จำลองโรงเรียนอะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะมันเป็นร้านอะไรอ่ะ
ร้านที่อะไรร้านอะไรมันตั้งอยู่ในโรงเรียนฮะสหกรณ์สหกรณ์เนี่ยสหกรณ์
เฮ้ยนี่ไงอาร์ต เชียร์เชียร์มึงห้ามเอาของมาขายนะ
เฮ้ย เฮ้ยกองเก็บเงิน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 กึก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 โอ้โอ้
เย้ ดีดี
โอ้
ดีดี
ใครอุ้มเฮียเนี่ย
ตำรวจปะวะ
บอทอะ
อะไรวะเนี่ย
เอาไม่ใช่บอททำไมอุ้มบอท
อะไรวะหัวหน้าแก๊งผมชอบแมวหัวหน้าแก๊งเฮ้ยเหี้ยตำรวจตำรวจ
เออไหนแล้วพระเจ้ากูจุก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 
ดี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 
กูจุกกูจุกกูจุก
เอา
ว่ายน้ำหลบ
วิววิว
ว่ายน้ำหลบว่ายน้ำหลบเฮ้ยจุกจุกมันตามกูไม่ได้ด้วยมันเอาปืนยิงกู เฮ้ยเฮ้ย20 นาที20 วิ20 วิข้าวเยี่ยมมาจะเอาน้ำมันกวดกูแล้ว มันตามกูไม่ทันมันตามกูมาเลยเต็มเลย กูจะไปแอบในที่เผาศพไอ้เหี้ย เข้าไปในบ้านผีสิงเลยกูจะได้ ไปปล้นอีกไปปล้นอีก ปลอมตัวเป็นตำรวจ ตำรวจชั่ว ช่วยกูด้วย
เนี่ย
เอ้ยเราเป็นพนักงานดับเพลิง
อาร์ต
เอ้ยมาช่วยกูเลย
อาร์ต
มาช่วยกูเลย
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
ชึบวิ่งนะวิ่งลงมันจะ
เฮ้ยดีเฮ้ยดีดีดี
ขึ้นได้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 
ดีดี เร็ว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 ขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมาดี
ขึ้นได้ไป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  โอ้เจ๊เจ๊ไปหน้าตำรวจแล้วบีบแต่ดิปิ๊บปิ๊บ
อะไรวะ
สามชายแดน ถ่ายทำหนัง นักข่าวแม่งถ่ายหนังไอ้กล้องโทรทัศน์บานเลยสัส
ทำไม
อุ๊ยเอา
เอา
อาร์ตเอา
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> กูปวดหัวแล้ว
จบแม่งไอ้เหี้ยหัวเหม่งไอ้สัส อ้าวไอ้เหี้ยขังลืม
เอาออกยังไง
ขังลืม
ออก
ขังลืมไอ้เหี้ย
เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย ขังกูไม่ได้หรอกนะความยุติธรรมนะ กูนะ I am the justice ด้วยไอ้สัตว์ ไม่มีคุกที่ไหนจะขังกูได้ เกิดไหนเนี่ย
ตกหวยรอบเลยไม่ได้เฮีย
ตกแม่งดิรอยเหี้ยไอ้สัตว์ควายไอ้แม่ง ไอ้ควาย
เฮ้ยไม่มีใครเห็นหรอกไหมไปไปไปเลยไปเลย
จ้า ไปเริ่มจะปิด
ไป
เอากูมาชั้นสอง
เอา
<laughs> กูโดดมาชั้นสองเลยสัตว์อะไรเนี่ย
run run run
run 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 รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยไม่มีใครตามเรามาหรอกใช่ไหมคุณได้หวยไหมคุณได้หวยไหมคุณได้ไหม
อ่ะ
ว่าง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 
129อ่ะ
หนึ่งสองสี่
ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
เชีย
มึงได้พระไหนเนี่ยวัดไหนเนี่ย
จะ ได้พา
ข้าวมันไก่จานยักษ์โอ้โห
ยักษ์แค่นั้น
ยักษ์ไม่พอแถมไม่ตกด้วยดูดิ
เชียข้าวมันไก่ติดกัน
รู้ป่ะอันนี้ไม่ใช่หุ่นนะเว้ยแต่เป็นคนที่ตายแล้วเขาเอามาสตาร์ฟเว้ย คิดยังไงว่ากับการที่เราไปบีบแต่
เออ
บีบแต่ใส่มันอะแล้วเราแบบขึ้นสถานะลบวิ่งอะ <laughs> ปิมปิมเลยนะเว้ยอย่าลืมปิมปิมนะเว้ย
ได้เลยอ๋อ
Hey yo, what the เออวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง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  เอ้ยมาดูดิมาดูนี่ กูกำลังอยู่หน้าตำรวจที่กำลังคุยกับผู้หญิงเนี่ยมาดูตำรวจดิ
อ่ะ กูได้เลยวะ
<laughs> อู้งานอะไรอ่ะ <laughs> เอ้ยเย่เย่เย่
<laughs>
<laughs> อันนี้มันน่ากลัววะเฮ้ยพี่กับพ่อไอ้มาตามกูมาตามกูมาตามกูไอ้ยะ15 วิไอ้มาตามมึงแล้วไอ้เหี้ยโอ้มันใช้ปืนด้วยไม่เรียน
ตามกูแล้วตามกูแล้วตามกูแล้ว เราตำรวจ
ฮะไอ้
จะสาวจะวิสามันได้เยอะโดนวิสามันแล้ว
กูวิ่งตามตำรวจไอ้เหี้ยกูวิ่งตามตำรวจ
เอ้ยกูไอ้เชี่ยกูโพสสำเร็จแล้วว่ะ
มันจะจับมึงมันจะจับมึงตำรวจแหลกตำรวจแหลกอ้าวเอาเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเอ้ย
อ๋อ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 แล้วส่วนวีอาร์ อ๋อแล้วส่วนวีอาร์
ทำอะไรไม่ได้เว้ยทำอะไรกูไม่ได้ดิ
อ๋อ
มาดูหน้ากูด้วย
เฮ้
เอ้ยมึงจับทหารเหรอวะฮะมึงเอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยมึงจับทหารได้ยังไงวะ
กลัวอะไรวะ โอ้ยเชี่ยมีแต่เอาเลย
<laughs>
ยังไงวะโดนตำรวจจับแค่นี้คิดว่ามันจะหยุดหนทางรวยของพวกเราได้เหรอ
กูกำลังปล้นอยู่ แล้วมันกำลังยืนดูอยู่ มันไม่รู้ซะแล้วว่ามันมีข้างหลังอะมันออกได้ไหมใช่ปะวะลองดูดิ
เออให้พ่อ
มันวิ่งอยู่ปัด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 
มันอยู่กับกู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 
กูไม่ปล้นหรอก <laughs> กูรอเลยเนี่ย
อ่ะ อ้าว
วิ่งหนีรอใหญ่อะไรเหรอ ทำไมไม่ขึ้นว่ากูปล้นอยู่วะกูก็ว่าไอ้เหี้ยมันไม่ขึ้นว่ากูปล้นมันเลยจับกูไม่ได้สักทีไอ้เหี้ยกิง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 
<laughs>
กิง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 
เอ้ยอะไรแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่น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 ไปเลย
เออ
เฮ้ยกูตำรวจเอ้ยตำรวจครับทหารหลุดทหารหลุดตำรวจทหารหลุดจุ๊บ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 ไอ้เหี้ยแม่งติดบ้าน
หนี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 
เฮ้ยเฮ้ยกูโดดจุ๊บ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 
ไปแล้ว
จุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วหนีแล้ว
จุ๊บจุ๊บ
อ่า
จุ๊บไอ้เหี้ยกูโดนจับกลางอากาศเลยเย้ยตังหายไป300สัตว์ละ ไอ้เหี้ย
มา พร้อมปล้นละ
เอ้ยมีวิธีไหมเพื่อนมากูมีวิธีอยู่ เดี๋ยวกูจะทำเป็นปล้นแต่มึงปล้นจริงนะเว้ยแล้วทีเนี้ยพอกูปล้นเสร็จกูจะวิ่งแล้วมันก็ต้องตามกูเว้ยไอ้ทีนี้มึงอันนี้เลยนะ
เออ โอเค
เอ้ยแป๊บนึงหยุดก่อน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  มึงกดพร้อมกันพร้อมกัน เดี๋ยวกูจะวิ่งนะเดี๋ยวกูจะวิ่ง
โอเค
อย่าทำไม่เสร็จนะแต่มึงทำไม่เสร็จนะ
โอเค
ตามมึงตาม
เอา
ตามกูตามกู
เฮ้ย
ไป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 
วิ่ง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 
มันจะตามมึงกูก็จะเป็นโต๊ะปล้นต่ออย่างนี้ดิวะอย่างนี้สิวะ การหลอกตำรวจที่มันสนุกจริงเลย
<laughs> Yeah, boy.
เอ้ยเพื่อนมาดูนี่กูมีอะไรให้ดูเว้ย
อืม จะดูยังไงวะเหี้ยกูยังอยู่ในคุกอยู่เลย
เอามาเอามาเอามา
อ่ามาละมาละ
มีวิธีเว้ยอันนี้ มึงเห็นปะ
อืม
เวลาเราปล้นเสร็จอะมันโดดขึ้นไปปุ๊บ เห็นปะ เห็นไหม
กระโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยซึ่งทำไงเอ้า
โดดดิ มันจะขึ้นไปเลย
เอ้า
กูได้วิธีแล้ว
เชี่ยเออ
<laughs> กูได้วิธีแล้วเฮ้ยมันอยู่ใกล้เลย โดดหนีโดดหนีกูตึง กูเจอคนติดคุกอีกคนหนึ่งว่ะ เชี่ยแม่งจมดินอ่ะดูดิอ้าว
เอ้าเอ้าเจอผู้ร้ายเหมือนกันเลย เอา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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เอา เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอาไปจับมันไหมจับมันไหมจับมัน ไหม จับมันไหมเอาเอาวะ เออหาเครื่องมืออยู่ไหนวะเครื่องมืออยู่ไหนจับยังไงวะ
ว้าว ว้าว ว้าวว้าวไหนมันจับยังไงมันจับยังไง
จับยังไงจับยังไง
จับยังไง ไม่รู้ <laughs> จับยังไงอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันต้อง อ่า
ทำไงทำไงทำไง
อาร์ตมึงต้องไปตรงที่กระเป๋าเนี่ยเห็นไหมเห็นตรงขวานี่ไหมเห็นไหมมันเป็นกระเป๋าเลยไหม
อ๋อ
<laughs> เอาถอยเอาถอยเอาถอย
เฮ้ยได้ละได้ละ เฮ้ยกูเอาไปที่สองละ ทำไงจับไงอ่ะ
โดดไม่ได้ เอ้า เอ้า
จับไง
เอ้า จับไงอ่ะ
ค้างปะ
เอ้า <laughs>
<laughs> ทำไงอ่ะ ไอ้ที่นี่โปไปแท้จับไม่ได้เนี่ย
ทำไง จับ
จับ <laughs> จับ
เอาจับไม่ได้
จับไม่ได้กลัวค้างเหรอ
เอา เอาช่างแม่งเอาปล้นต่อด้วย
เออพาพูดต่อเหี้ยรอยเหี้ยล่ะมีตำรวจอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วมาทำยังไงมาทำงานยังไง
โอ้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 
โอ้โอ้
สวัสดีคุณเธอนี่หว่าสวัสดีคุณเธอ
เก่ง
ดีครับคุณเธอเฮ้ยเขากินผลโลกากาพุทธเอ้ยไม่ใช่ผลพิการเลย
เจ็ดอินซี <laughs> มีขันด้วยวะ
ฮะอืม
ขันอ่ะขัน ขันเอาขัน เอาเอาปุ๊บอุ้ย
<coughs> เฮ้ยนี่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  อ่าเชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไรวะ
เชี่ย
หวัดดีนะไอ้เหี้ย
นี่นี่คนนี้คนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ตาม ดูสถานการณ์
คุณเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอางี้เอางี้ตามตามแต่ไม่ต้องพูดอะไรตามเฉย
ดูไกลๆดูไกลๆใช้รถนี้ใช้รถนี้มาเพื่อน
ๆ
ขึ้นเอาขับไม่ได้อะขับไม่ได้
เดี๋ยว โอ้ยิงกูเลยเหรอ เดี๋ยว
<laughs> ยิงกลับไป
ยิงกูเหรอกูมีปืนไอ้เหี้ยยิงเหรอ เฮ้ยมันพิมพ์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 
พี่ เป็นเหี้ยอะไร
พิมพ์
อย่าเดินตาม
อย่าเดินตามเชี่ยโอ้กู
ดิรอเหี้ยละรอไม่เดินไม่เดินไม่เดินขับ
เออเฮ้ย เฮ้ย
ตาม
ไม่ไม่ใช่
ขับตามเนี่ยไอ้เหี้ยไปปวดชีวิตเขาว่าเขา roleplay อยู่ไอ้เหี้ย ให้อาหารไก่
อ๋อให้อาหารไก่ให้อาหารไก่
เขา roleplay อยู่มึงเฮ้ยปืนทองมันคือปืนอะไรอ่ะนางเลยอ่ะ
อ่าไปด้วยกันอ่า
ปีปีไหม <laughs> อย่างนั้นดิวะ
อืม
เฮ้ยรถเหี้ยอะไรโอ้ เฮ้ยมันขึ้นสถานะลบด้วยอะ อะไรอะคืออะไรวะ โอ้ยโอ้ยอ้าวกูไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูอยู่
อ๋อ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  อีฮะ
อ่ะอะไรอะไรฮะเอาไงอ๋อ
อ๋อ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 
อ่ะ
อ๋ออ๋อ
อันนี้คืออะไร teleport อ๋อโอเค
เนี่ย อ่า ไม่รู้เหมือนกัน
100 บาท
ไม่รู้
มันยิงก็ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะกูหงายกูหงายความเลย
ซื้อหวยครับ ขายหวยครับเอ้ยได้เงินว่ะเหี้ย
ไอ้ซื้อหวยซื้อหวย เฮ้ยนี่ไงธุรกิจใหม่อะ
ป้า ธุรกิจใหม่ขายหวย
ธุรกิจขายหวยฮะ
ขายหวยขายหวย
ไป หวยไหมซื้อหวยไหมเอาหวยไหมหวยไหม
หวยครับหวย
หืม
ไปเลยเราวิ่งตามคนอื่นไงเราวิ่งตามคนอื่นไงขับรถขับรถขับรถขับขับขับไอเดี๋ยวเอ้ยขายหวยไหมครับพี่ครับหวย
หวยหวยไหม หวย หวย หวยหวยหวย
พี่หวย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 ครับพี่หวย
หวย
หวย
หวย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 
หวย หวยหวยครับพี่หวย
หวย
การลงทุนมีความเสี่ยงครับพี่การลงทุนมีความเสี่ยงหวยเราเป็นทหารขายหวยทหารขายหวย
หวย เฮ้ยสวยสวย
เย็ด1966แล้วมันจะประกาศเมื่อไหร่
ขายไกลเลยอ่ะ
แล้วมันจะประกาศเมื่อไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันประกาศตรงนี้เลยตามมาตามมา
ไป
อ๋อโอ้โหอ๋อ
มันประกาศเมื่อไหร่อ่ะดูยังไงดูยังไงดู
มึงต้องมาตรงนี้ เห็นปะเนี่ยเห็นตรงเลขข้างบนใช่ปะ137เลยเนี่ยอ๋อ
โอ้ ไม่เห็นไอ้เหี้ยเห็นว่ะกูเห็นท้องฟ้าเลยว่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ เออ
หวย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 ครับหวย